สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับสู่รายการปอกเปลือกข่าวผมวรชุนรินทรวิทูลดำเนินรายการนะครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราคุยกันเรื่องของปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วงถือศีลอดหรือว่าเดือนรอมฎอนปีนี้เหตุรุนแรงในภาคใต้เกิดขึ้นค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วก็มีความถี่ในการก่อเหตุมากกว่าช่วงก่อนหน้านี้ครับวันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับแนวทางในการแก้ปัญหาแต่ว่าในระยะเวลาอันใกล้นี้ในวันที่8สิงหาคมกำลังจะมีการประชุมเชิงปฏิบัติการซึ่งนายกรัฐมนตรีก็เรียกหน่วยงานด้านความมั่นคงแล้วก็กระทรวงต่างๆที่มีส่วนรับผิดชอบในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นมาพูดคุยกันก็คงจะได้แนวทางในการแก้ปัญหาที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นแต่ว่าในช่วงระหว่างนี้เนี่ยนะฮะก็จะได้ยินแนวทางในการประกาศใช้เคอร์ฟิวออกมารวมถึงการแบ่งงานให้กับรองนายกรัฐมนตรีเพื่อลงไปดูพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับเหล่านี้เนี่ย จะได้รับการวิเคราะห์หรือว่ามีมุมมองจากผู้ที่เกี่ยวข้องยังไงบ้างนะครับวันนี้ในรายการเราก็จะร่วมพูดคุยกันรวมถึง ชวนคุณผู้ชมทางบ้านคุยกันผ่านทางหน้าจอนะครับ SMS 484108111 นะฮะก็ส่งความคิดเห็นเข้ามาร่วมในรายการได้ครับวันนี้แขกรับเชิญมี3ท่านแต่ว่า2ท่านแรกก่อนนี่นะครับท่านแรกคุณเจะอามิง โตะตาหยงสสนราธิวาสพรรคประชาธิปัตย์และอีกท่านหนึ่งพันเอกดร.ธีรนันท์ นันทขว้างนักวิชาการด้านความมั่นคงและเดี๋ยวในเบรกถัดไปก็จะมีคุณนิติฮาซันกรรมการบริหารมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยมาร่วมในรายการด้วยนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก็อยากจะให้ประเมินความรุนแรงที่เกิดขึ้นในช่วงนี้โดยเฉพาะตั้งแต่ถือศีลอดเป็นต้นมาเนี่ยนะคุณเจะอามิงมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาคใต้อะไรทำให้มันรุนแรงขึ้นมาฮะ
ความรุนแรงของเหตุการณ์ในขณะนี้เนี่ยต้องยอมรับว่า ตราบใดที่ เรามองดูว่า <coughs> ความ เกิดความอ่อนแอของหรือเกิดช่องว่างของกลไกของรัฐในพื้นที่เนี่ย
ครับ
ฝ่ายตรงข้ามเขาก็พยายามทำอยู่แล้ว เหตุการณ์ก็เหมือนนักมวย ถ้ากาดตกเมื่อไหร่เขาก็ต้องฟัดอยู่แล้ว
คือหาช่องอยู่แล้วเนี่ยนะ
หาช่องอยู่แล้ว ทั้งหมดเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเหตุความรุนแรงจริงอยู่บางครั้งผม นั่งฟังอยู่ว่า เชิงสถิติเนี่ยจะลดลงแต่การก่อเหตุความรุนแรงมันจะแรงขึ้น
ครับ
จะสังเกตเห็นว่าการใช้ระเบิดการโจมตีลักษณะกลไกของรัฐที่เป็นระยะระยะเนี่ยมีการสูญเสีย ค่อนข้างจะรุนแรง
อือฮึ
วันนี้เองผมก็ไปลงพื้นที่เมื่อวานก็ลงพื้นที่
ครับ
ไปดูในพื้นที่ที่เกิดเหตุเลยนะฮะ สิ่งที่สำคัญวันนี้นี่นอกจากเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงแล้วเนี่ยความหวั่นไหวความหวั่นวิตกของพี่น้องประชาชนเนี่ย ค่อนข้างจะรุนแรง
คือยิ่งสถานการณ์มันแรงความวิตกของประชาชนในพื้นที่ก็มากตามไปด้วย
ครับ
นะฮะ
เมื่อเช้า นี้ก็ตามท่านวิสิทธิ์ ไปที่ ยะรัง
ครับ
แล้วก็ที่มายอปัตตานีแล้วก็ไปที่มอ.
มายอปัตตานี ครับ
สิ่งที่ผมได้รับการ เราเป็นผู้แทนในพื้นที่แล้วก็เหนื่อยใจนะเวลาไปเจอ ชาวบ้านเจอกลุ่มครูกอดและร้องไห้
อือฮึ
2 วันติดๆที่ผมไปที่บ้านท่าเรือ อำเภอรือเสาะนราธิวาส ก็เกิดเหตุการณ์ก่อนหน้านี้มีการ ถูกซุ่มโจมตี
อือฮึ
จากฝ่ายตรงข้ามซุ่มโจมตีกำลังทหารเนี่ย
ครับ
ก็พี่น้องประชาชนก็กอดร้องไห้
อืม
สิ่งที่เขาอยากจะเห็นวันนี้คือ อย่างที่ท่านพูดสักครู่ บอกว่า วันนี้ได้มอบหมายต่างๆให้กับ ผู้รับผิดชอบขึ้นไปดูแลค่อนข้างจะเยอะระดับนโยบาย
ครับ
ผมว่าอย่ามัวแต่แต่งตัวรอ นะครับ
ต้องลงไปคลุกฝุ่นใช่ไหม
การแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมันต้องไปคลุกในส่วนหนึ่ง
หรือว่า ครับ
แต่ว่าต้องมีสตินะ
ครับ
การแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องมีสติต้องควบคุมอารมณ์ คนที่เป็น รักษาฝ่ายกฎหมายเนี่ย
อือฮึ
จำเป็นที่จะต้องดำเนินการ หรือหาข้อมูลในเชิงลึกแม้กระทั่งการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งต้องอยู่ในกรอบของกฎหมาย
อือฮึ อืม
มิฉะนั้นมันจะเป็นเงื่อนไขเพิ่มเติม
อืม
ลากไป จนว่าวันนี้ ถ้ามีการลากไปเยอะๆนะฮะมันก็จะทำให้ปัญหาในบานปลายก็จะยุตินี่ค่อนข้างที่จะ เหนื่อยใจ ประเด็นที่สำคัญที่ผมมองเห็นว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็คือเกิดความขัดแย้งระหว่างกลไกระดับนโยบายด้วยกันเอง
อือฮึ
การมอบหมายให้ไปดูแลเนี่ย ทำไมต้องมอบหมายถึงหลายรองนายกรัฐมนตรีเหลือเกินที่ไปดูแล ความหมายของผมคือว่าการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนหนึ่งเราเคยพูดว่าการแก้ไขปัญหาที่ไม่สามารถขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ก็เหตุผลส่วนหนึ่งก็คือขาดการบูรณาการจากกลไกของรัฐ
ต่างคนต่างก็ทำไปอย่างเงี้ยใช่ไหม
วัน ทำไปตามอัตภาพที่เขาทำไป
อ่าฮะ
วันนี้ระดับนโยบายต่อไปถ้ามีการมอบหมายลักษณะอย่างนี้ไม่ใช่ท่าละวันนี้มอบแล้วนะฮะ การมอบหมายลักษณะนี้ต่อไปจะมีข้อขัดแย้งระหว่างระดับนโยบายด้วยกันเอง
ดังนั้นไอ้เรื่องของกลไกการขับเคลื่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกัน
ครับ
นะฮะอาจารย์ธีรนันท์ครับมองสถานการณ์ที่มันดูเหมือนว่าจะกลับมาร้อนแรงระอุอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มีสาเหตุมาจากเรื่องอะไรบ้างฮะในความเห็นของอาจารย์
คือผมมองนี้ครับว่าหลายคนเนี่ยจะมองภาพรวมกันระหว่างงานทางยุทธวิธีและงานทางยุทธศาสตร์ เนื่องจากว่าการปฏิบัติงานหรือว่าเหตุที่เกิดขึ้นในภาคใต้เนี่ยจะเน้นเรื่องของความรุนแรงใช่ไหมครับพอความรุนแรงเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ส่งผลในแง่ของทางยุทธศาสตร์แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นการปฏิบัติทางยุทธวิธี ทีเนี้ยภาพตรงเนี้ยที่ผมอยากจะเรียนว่าตัวเลขต่างๆเนี่ยมันจะขึ้นมีขึ้นมีลงนะครับขึ้นอยู่กับการปรับกำลังแล้วก็การเผชิญรวมถึงการที่เดินทางของทั้งสองฝ่ายหมายถึงว่าต่างฝ่ายต่างกระทำกันเนี่ยหรืออีกฝ่ายหนึ่งเข้าไปแก้ปัญหาคือฝ่ายของรัฐเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
ก็เดินทางกันมานะครับผมคิดว่าตั้งแต่ พูดง่ายว่าหลายคนมักจะมองจุดเริ่มก็คือจุดการปล้นปืนนะครับปี 47 แต่จริงๆแล้วเนี่ย
ปี 47 ครับ
เราต้องมองว่าปัญหาเนี่ยมันสร้างสมกันมาแล้วก็พัฒนากันนะครับผมเคยเก็บตัวเลขขึ้นมาเนี่ยมันมีการ
อือฮึ อือฮึ
พูดง่ายว่าพัฒนาลักษณะของเป็น ขึ้นไปแล้วก็ drop ลงลดลงแล้วก็จากนั้นก็ขึ้นมาอีกนะครับทีนี้ตรงนี้เนี่ยการมองเหตุการณ์เนี่ยเรา ชอบวิเคราะห์สถานการณ์หรือตัดตอนภาพของเหตุการณ์
อือฮึ
แล้วเราก็จะไปกังวลว่ามันจะดีขึ้นหรือแย่ลงนะครับแต่ผมก็ยังกล้าพูดว่าเรื่องภาคใต้มันไม่ใช่แก้ไขได้ในระยะเวลา
ในวันสองวันอือฮึ
อันสั้นนะครับเป็น10 ปีครับเพราะว่า
ครับ อือฮึ
เราต้องมองย้อนไปว่าในช่วงเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
อาจจะเกิดการละเลยนะครับหลังจากช่วงสงครามเย็นเนี่ยเราละเลยในพื้นที่ภาคใต้ทำให้คนช่วงอายุหนึ่งเนี่ยถูก
อืม
ในแง่ที่ว่าอาจจะใส่ชุดความคิดนะครับที่มีการผิดเพี้ยนนะครับ
อือฮึ
แล้วคนเหล่านั้นเนี่ยเมื่อเริ่มโตขึ้นเขาก็มาเคลื่อนไหว
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นภาพของเรื่องของระยะเวลาในการแก้ไขปัญหานะครับ
แต่ถ้าเกิดประเมินในช่วงขณะนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่านโยบายหรือว่ากลไกที่รัฐมีอยู่เนี่ยก็เอาไม่อยู่ใช่ไหมฮะ
คือมันเป็นอย่างนี้ครับว่าอย่างที่ผมบอกว่าพอมีภาพสองภาพภาพหนึ่งคือการปฏิบัติทางยุทธวิธีนะครับอีกภาพหนึ่งคืองานทางยุทธศาสตร์นะครับไองานทางยุทธวิธีเนี่ยมัน รุนแรงขึ้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นไปได้สองทางทางแรกคืองานทางยุทธศาสตร์เนี่ยมันประสบความสำเร็จนะครับทำให้เขาต้องปรับงานทางยุทธวิธีเพิ่มความรุนแรงนะครับ
คือเจ้าหน้าที่รัฐก็อาจจะมีอย่างที่อาจารย์บอกก็คือประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้น
อันนี้คือภาพแรก
อีกฝ่ายหนึ่งก็คือต้องเพิ่มความรุนแรงเพื่อที่จะข่มขวัญชาวบ้านในพื้นที่มากขึ้น
ครับ ก็คือเขาก็ต้องปรับเทคนิคนะครับเราจะพบว่าการปฏิบัติที่ข่าวขึ้นมาแล้วดูมันจะเป็นภาพที่รุนแรงและสังคมเนี่ยตื่นตระหนกก็คือการเข้าปฏิบัติต่อทหารนะครับแล้วก็เสียชีวิตไป4 ศพนะครับครั้งนั้นเนี่ยภาพหลุดออกมาจากทาง
อ่า อืม อืม ครับ นี่คือที่มายอถูกไหมฮะ
คลิปใช่ครับ
ครับ
คือครั้งนั้นเนี่ยมาทำให้สังคมเนี่ยตื่นตระหนกไปกับเหตุการณ์นะครับจริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ยสังคมไทยอาจจะละเลยเรื่องนี้ไปพักหนึ่ง
อ่าฮะ อืม
นะครับเราจะพบว่าทีวีจอดำอาจจะเป็นเรื่องใหญ่กว่าถ้าผมกล้าพูดนะฮะหรือว่าเรื่องการแข่งขันกีฬาเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันกลบนะครับทีนี้พอคลิปตรงนั้นหลุดออกมาในสังคมเนี่ยก็กลับมาตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม อือฮึ อือฮึ
ในอดีตนั้นเคยมีการแม้กระทั่งฆ่าตัดคอ
อ่าฮะ
นะฮะคือเหตุการณ์เนี่ยผมอยากจะบอกว่าถ้าเราเฝ้าติดตามเนี่ยมันจะพบว่า ความรุนแรงเนี่ย ตัวเลขอ่ะมันอาจจะมีแนวโน้มที่ลดลงนะครับแต่ว่าตอนนี้มีข่าวในแง่ของว่าแม้กระทั่ง
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทิศทางของการพยายามเจรจาจากฝ่ายไหนก็ตามนะครับเรื่องของนอกประเทศที่จะมีการเจรจาหรือเรื่องงานข่าวที่ว่าอาจจะมี พูดง่ายว่ามีหลายเรื่องเข้ามาซ้อนทับเนี่ยมันทำให้เกิดการ พยายามที่จะเร่งการทำงานขึ้นนะครับ
อือฮึ
แล้วชุดที่เข้าปฏิบัติช่วงหลังเนี่ยจะพบว่ามีการใช้ชุดของการทำงานเนี่ยมากกว่าเดิมแต่เดิมเนี่ยชุดประมาณสัก4คน5 คนแต่เนี้ยเพิ่มประมาณ10กว่าคน
อือฮึ ก็เพิ่มกำลัง
แต่ว่า
ผลมากขึ้น
เพิ่มคนมากขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่าเขามีอยู่ดาษดื่น
อือฮึ
นะครับเราจะพบว่าชุดเนี่ยไปก่อเหตุหลายจังหวัดนั่นแสดงว่า
แล้วแนวร่วมเนี้ยฮะแนวร่วมที่มาจากหลายพื้นที่
มันก็คือคงจะต้องมีการรวมกันนะฮะแล้วก็เราจะพบว่าเกิดการเกิดเหตุก่อเหตุเนี่ยหลายๆหลายๆพื้นที่
ครับ อือฮึ
นะครับแล้วก็อาศัยช่วงจังหวะหรือช่องว่างของการ
อืม
พูดง่ายว่าคนจ้องกระทำฮะและเจ้าที่ของรัฐอาจจะวันนั้นเป็นการเคลื่อนย้ายทางธุรการก็เลย
อือฮึ อืม
มีรถความเร็วสูงนะฮะมาเข้ามาประกบแล้วก็กระทำนั่นคือภาพของยุทธวิธี
อือฮึ ครับ ครับ
แล้วก็ส่งผลกระทบกับทางยุทธศาสตร์มันก็จะเป็นอย่างนี้พอ
อ่าฮะ
ภาพทางวิธีรุนแรงงานยุทธศาสตร์ก็
ก็ต้องปรับอีกอืม
จะต้องปรับ พอปรับมันก็แต่จริงๆแล้วเนี่ย หลายคนลืมไปว่างานยุทธศาสตร์จริงๆมันถูกวางไว้ค่อนข้างที่จะมีทิศทางอยู่นะครับแต่ว่าสิ่งที่ขาดคือการสื่อสารทางยุทธศาสตร์
อ่าฮะ อ่าฮะ อือฮึ
หมายถึงว่าผมคิดว่าผมตามมาเนี่ยตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เนี่ย การสื่อสารทางยุทธศาสตร์เนี่ยของ ภาครัฐนะครับไม่ว่ากี่รัฐบาลเนี่ยค่อนข้างจะไม่ชัดเจน
อืม
นะครับก็คือมันทำให้ คนที่ทำก็ทำไปนะครับข้างล่างและขาดเอกภาพ
อือฮึ ครับคุณเจมิงถ้างั้นถ้ามองในแง่ของงานทางด้านยุทธศาสตร์ที่อาจารย์ธีรนันท์พูดเนี่ยนะครับมองว่ายุทธศาสตร์แบบนี้เนี่ย มันยังใช้ได้กับในพื้นที่ไหมครับเพราะดูว่าเราจะเป็นฝ่ายเป็นเป้านิ่งอย่างที่หลายคนก็บอกว่าเราถูกกระทำ
ด้านยุทธศาสตร์เนี่ย เราต้องยอมรับกันนะว่าส่วนหนึ่งก็ พอไปได้แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องมีการแก้ไขสิ่งที่สำคัญคือในทางในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้คือการบูรณาการ
อือฮึ
การบูรณาการความหมายก็คือ ความเป็นการทำงานเป็นเอกภาพในเป็นไปในทิศทางเดียวกันเราต้องยอมรับนะ
อือฮึ อย่างผมเห็นเนี่ยตัวเลขก็คือว่ามี66หน่วยงานมี17กระทรวง มันเยอะมันรุ่มร่ามมันดูเทอะทะไปไหมฮะ
มัน รุ่มร่ำก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
อือฮึ
วันนี้นี่เราต้องยอมรับว่ากลไกของรัฐเองมีความปีนเกลียวในตัวของมันเอง
ครับ
แต่นี้พูดในระดับของกลไกของรัฐ ผมถึงบอกว่าพยายามพูดอยู่ตลอดว่าต้องกลไกของรัฐนี่ต้องมีความเป็นเอกภาพและต้องบูรณาการในการทำงานทั้งหมดเป็นเรื่องเดียวกัน
อือฮึ
และขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกันการขับเคลื่อนไปได้นี่ก็ต้องอาศัยกรอบความคิดนโยบายของรัฐบาล
อืม อ่าฮะ
วันนี้กรอบความคิดนโยบายของรัฐบาลความชัดเจนในการแก้ไขปัญหา1ปีขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ครับ
สมัยรัฐบาลท่านยิ่งลักษณ์เนี่ยก็ ความชัดเจนมันไม่มี
อืม
นะครับสิ่งที่ ทำได้วันนี้คือตามแก้ ตามเหตุการณ์
อือฮึ
แก้ไขไปตามสถานการณ์และเหตุการณ์ในแต่ละวัน
อือฮึเฉพาะหน้าอย่างเงี้ยเหรอครับ
เฉพาะหน้าวันนี้เดี๋ยวผมมองณวันนี้เป็นอย่างนี้
ครับ
สิ่งที่เป็นห่วงวันนี้คือจะอย่างไรก็แล้วแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือมันเกิด ไปทับถมทำให้เกิดความทุกข์ยากกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่
อือฮึ
กลไกของรัฐโดยเฉพาะยุทธการในด้านของฝ่ายการทหารเนี่ยสามารถจะควบคุมพื้นที่แค่นั้นเองนะ
ครับ
การควบคุมพื้นที่สถานการณ์เหตุการณ์ควบคุมพื้นที่ได้ช่วงเฉพาะเรื่องแคบๆ
อ่าฮะ อือฮึ
แต่ว่ากระบวนการทั้งหลายไม่สามารถจะควบคุมได้ทั้งหมด
ครับ
สิ่งที่สำคัญคือทำไมไม่ คิดในกรอบที่จะดึงมวลชนกลับมาเป็น ให้ความร่วมมือกับกลไกของรัฐให้มากที่สุดล่ะ
นี่คือการสร้างมวลชน
การสร้างมวลชน
เดี๋ยวข้อเสนอแนะเนี่ยผมขออนุญาตช่วงนี้เนี่ย
ใช่
ไปกันช่วงหน้านะเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปพักก่อนนะอาจารย์ครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าให้อาจารย์ประเมินด้วยข้อเสนอต่างๆอย่างตอนนี้ที่พูดกันก็คือว่าการประกาศเคอร์ฟิว
ฮะ
ข้อดีข้อเสียมันจะได้ผลไหมมันจะช่วยให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงนี้เราช่วงหน้าเรามาคุยกันประเด็นเหล่านี้นะครับ